เอาทุกคนตอนนี้บ่าวจันเขามาฮอดเอ่อ ยังผู้สาว แม่ของม่วง เออเป็นหยังซื้อหยังผู้สาวสาวซื้อหยัง ฮะ แต่ขอบใจ สบายดีสบายดี เอฟ ซี เนาะตอนนี้บ่าวจัน พาทุกคนมาเที่ยวชมหมู่บ้านอยู่กลางหุบเขาทุกคนเนี่ยนี่ มองไปรอบๆมีแต่ภูเขา ภูผาเนาะนี่ อ่ะมื้อนี้เดี๋ยวบ่าวจันจะพาทุกคนมาเที่ยวชมหมู่บ้านแห่งหนึ่งเนาะ อ่าไปติดตามรับชมกันว่า มันจะเป็นอะไรเนาะ อ่ะมื้อนี้บ่าวจันก็จะพาทุกคนมาเที่ยวชมบรรยากาศหมู่บ้านที่ว่าอยู่ ท่ามกลางหุบเขาวิวทัศน์ธรรมชาติทิวทัศน์ธรรมชาติสวยงามนะทุกคนเนาะ นั่นก็คือบ้านบง นี่ก็เป็นบรรยากาศก่อนที่จะบ่าวจันจะพาทุกคนเข้าไปภายในบ้านเนาะนี่ก็เป็นภาพ ทุ่งไร่ทุ่งนาเป็นงัวควาย พากันกินหญ้า ยังอุดมสมบูรณ์เนาะบ้านเพิ่นเนาะนี่ แล้วบ่าวจันเข้ามาก็จะเห็น อ่าเขาเจ้ากำลัง บุกเบิกให้หน้าตะกร้าอยู่เนาะนี่กำลังเฮ็ด
หัวเห็ดหัวเตรียม
เฮ็ดหัว
เตรียม
โอ้แถวนี้
เตรียม
เฮ็ดหน้าแล้วบ่นี่ ว่านแล้วบ่นี่นะ
เริ่มเริ่มสีหว่านก้า รอฟ้าฝนมากสีหว่านก้าล่ะ
นี่ กำลังเฮ็ดหัวอยู่เนาะบ่าวจันมาปีนี้
เจ้า หัวไม่เพื่อนเฮ็ดถนนทาง
ถนนหนทางเพิ่นงามปีนี้เนาะ
เจ้า เข้าบ้าน
หลายบ้านก็เขาเจ้าจะ
เออเดี๋ยวได้มั่งใหม่เลยเฮ็ดใหม่เลย
เอ่อ
เจ้า
นี่กำลังเกี่ยมเฮ็ด เฮ็ดตะกร้าเอาตะกร้านะ
ประมาณมื้อเก้าค่ำเลยสิว่านก้า
มีน้ำหรือบ่หรือว่านแห้งเลยบ่
ว่านแห้ง
โอ้
ว่านแห้งแล้วน้ำเมือง สุมาแล้วก็ยังได้ลงลงมือดำ
เออ
แม่น
มันจะมีน้ำอยู่เนาะแถวนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่นอันนี้ห้วยนี่ห้วยแล้ว
เออ
เป็นสายห้วยตลอดลงไปใต้พุ่นเลยหัวผาเลย
คุณเนาะเพิ่นจะว่ามีมีสายหัวอยู่ไอ้ไก่ผาคุณเนาะไก่ภูผาคุณเนาะ
อันนี้แหละคือตะกร้าไว้เขียนห้องนะ ถือว่าเป็นตะกร้าตัวนี้ ว่านก้าไว้
นาเจ้าเมดเลยบ่เนี่ย
นาค่อยเลยมีแต่สองไห้ในตะกร้าอยู่แคมห้วยสองไห้แล้วก็พุ่นละแม่น
เออ
แต่ก้องมองไปหาห้วยละแม่นเบิดเลยปะเนี่ย
เออ
นาค่อย
ไปยังซี่มายังซี่บ่
เจ้าอยู่ฝั่งนั้นก็มีอีกประมาณสองไร่
ว้าเจ้าเพิ่นอีกอะ หน้าลายได้ทำส้มไหมโห
<laughs>
หน้ากว้างขนาด
มัน
หน้างามเนาะแถวนี้เนาะงามอยู่บ่งามเนาะข่อยว่ามัน
งามงามงามหน้าหน้าหน้าแถวนี้นะงาม
มันทุ่งเพียงเนาะทุกคนเนาะเนี่ย
เจ้าเจ้าพอได้บ่คือแบบทงนอกของเรามันเสี่ยงน้ำ
เออ
ถ้าปีใดน้ำท่วมแล้วถือว่าบ่ได้กิน ถ้าถ้าว่าปีใดน้ำบ่ท่วมก็คือว่า
แต่กำลังเห็นหัวเนาะ
พอได้หน้านอกคุณนะ
เออ
เจ้าเห็นหน้ายอดว่าสไปว่าไง
เออค่อยไก่มาก็เห็นเขา ยอดหวานหลายเลยนะ
เจ้าเจ้าเจ้าหน้านอกตอนนั้น
แถวนอกนะ
หน้าทางดำนะ
เออ
มันเป็นอย่างสั้น ที่แหละมันเป็นหน้าดำ
ส่วนหลายเขาเจ้าก็จะเอาก้าแบบนี้แหละเนาะในบ้านหรือว่ามีแต่
เจ้าเอาก้าแห้ง
มีแต่สุเจ้าบ่หรือว่าทุกคนเลย
คือกันเบิด
คือกันหมดเนาะ
มีแต่เห็ดก้าแห้ง
เออ
เห็ดก้าแห้งแล้วก็พูดอะไรเข้าน้ำฝนมาแล้วล่ะห้วยตัวนี้สุ เมืองตัวนี้สุมาแล้วก็ถือว่าเอาน้ำเมืองตัวนี้เห็ดหน้า
เออ
คันถ้าว่าฝนฟ้า
มันเป็นน้ำธรรมชาติบ่หรือว่าสุสุเฮาตันตันหยังบ่ได้กั้นบ่
ธรรมชาติ ธรรมชาติธรรมชาติ
ธรรมชาติเลยเนาะบัดเวลาน้ำมามันสิไหลเองเนาะ
เจ้า เจ้าเจ้าไหลเลย
เออ
ตลอดเลย คันถ้าว่า
เออสบายเขาเจ้า เขาเจ้าได้เฮ็ดนาไว้นะแถวนี้นะแถวบ้านค่อยนี่
เดือนเจ็ด เดือนเจ็ดออกเถอะได้ลงมือปักดำ
โอ้
แต่ละปี
ถือว่าไวแล้วอยู่บ้านนี่โอ้ดนแล้วถ้าแต่ฝนอย่างเดียวแล้วนะ
แม่น คันถ้าว่า
อยู่บ้านนะ
มีแต่น้ำ เมืองตัวนี้ก็ ฝนฟ้าอากาศบ่อำนวยเราก็ได้ปั๊มได้ดูดขึ้นได้
เออก็ยังดียังยังมีบ่อนเอานะแถวหน้าบ้านอยู่เฮาเลยโอ้แล้ว
แม่น คันถ้าว่าเพื่อนฝนเพื่อนยังให้นะก็ถือว่าใส่น้ำฟ้าน้ำฝนเลยก็ได้
<laughs> ยิ้มแย้มแจ่มใสสบายเลยนะมีความสุขทุกคนเลย เอาทุกคนตอนนี้บ่าวจันเขามาฮอดเอ่อ เอ่อทางในหมู่บ้านแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวบ่าวจันจะพาทุกคนย่างเลาะทั่วเนาะตามเส้นทางภายในบ้านเพิ่นนี่เนาะ นี่เห็นเด็กน้อยกำลังเล่นเนาะ โอ้บ้านเพิ่นนี่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ หัวสวนหัวเฮือนงามทุกคนเลย เด็กน้อยนี่เห็นยังเนี่ย ไปพาไอ้เที่ยวเล่นเลยไป พาไอ้ย่างเล่นเลยไป ไป <coughs> ไปเดี๋ยวซื้อขนมให้กินไป <laughs> เอ่อเฮือนซาลานแป้นมันก็จะเป็นเฮือนไม้เฮือนทรงไม้เนาะท่านผู้ชมเนาะ หัวส่วนหัวเฮือนเพิ่นสิเฮ็ด ละเอียดงามเนาะนี่ก็อาจจะเป็น น่าจะเป็นสวนผักเนาะที่เพิ่น เคยปลูกไว้แต่ว่า ช่วงนี้ก็ช่วง หน้าแล้งกึ่งหน้าฝนแล้วเนาะอาจจะผักมีเพิ่นอาจจะหมดไปนี่ ที่ยังเหลือก็จะมีต้นมะฮุ่งนี่ทุกคน ทรงเฮือนเพิ่นก็ แต่ละหลังก็จะเป็นเฮือนดั้งเดิม ทรงไม้นะทุกคนเนาะ สบายดีบ่เฒ่า <laughs> เห็นยังอะนะ เออเมียนไม้เมียนตอกนะ มาเล่นเลาะเล่นถ่ายรูปถ่ายคลิป <laughs> โอ้นี่ท่านผู้ชมฟืน ฟืนโหลเพิ่นเนาะ เก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนี่ งามไว้ใส่ในยามฝนเนาะอีกบ่ดนก็ถึงก้าวเข้าสู่ฤดูฝนแล้วเฮ็ดไร่เฮ็ดนาละ นี่เพิ่นเก็บฟืนเกี่ยมไว้เนาะเวลาฮอดยามนาก็จะได้ อ่าจะได้บ่เสียเวลาเพราะว่ายามนาเราจะบ่มีเวลาเขา เขาเจ้าจะบ่มีเวลาหาฟืนหาโหลเนาะ เขาเจ้าจะ มุกหน้าใส่แต่หน้าเวียกหน้าไร่หน้านาเนาะทุกคนอย่างที่บ่าวจัน อ่าพาให้ทุกคนเห็นในเบื้องต้นเนาะเขากำลังเกี่ยม ตกก้าหว่านก้าเอาก้าเนาะ ตอนตอนนี้ก็เป็นช่วงแรงๆเนาะบ่าวจันมาเนี่ยประมาณ สี่ห้าโมงแลง ส่งเฮือนเขาเจ้าเนาะ วิวทางหลังก็เป็น หุบเขาภูผา โอ้ย บรรยากาศดี วิวงามนะทุกคนเนาะ นี่เฮือนซาลานแป้นแต่ละหลังก็จะเป็นทรงไม้ดังเดิมเนาะ ปลูกผักปลูกหมี่ไว้กินเนาะทุกคน ใต้ตารางหรือใต้ถุนเฮือนก็จะมีฟืนมีโหล โอ้เลาะเข้ามาฮอดใจกลางบ้านก็จะมีร้าน ค้าขายนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวบ่าวจันจะซื้อน้ำก่อน อยากกินน้ำ โอ้มีผู้สาวอีก สบายดี เป็นยังผู้สาว แม่หมม่วง โอ้หมม่วงเพิ่นกำลังสุกทุกคนโอ้ ตัวอ้นต้นอยู่เนื้อใดกะ โอ้ มาให้ค่อยแม่นซอยวะ <laughs> โอ้ม่วงหลายอีหลีกำลังสุกเลยทุกคนนะ สาวยากหนีแล้วสาวย่านบ่อจันมาจาก เออขอลมน้ำแน่สาว <laughs> สาวทางม่วงนี่เนี่ย <laughs> อุ้ยเกลือเปียก เฮ้ยเป็นยังซื้อยังผู้สาวสาวซื้อยังนี่ ฮะ
แตง
แตน เอาสาวแตนนะขออนุญาตถามไทย มาลินมาเที่ยวเนาะ นี่ตกนองท่านผู้ชม <laughs> ไปดี โอ้สาวงามบ้านบง ไม่ได้ไปโรงเรียนบ่
จบแล้ว
จบแล้ว โอ้เป็นสร้างครอบครัวแล้วบ่นี่ยังวะ ฮะ ยังวะ โอ้สาวนะเรียนจบแล้ว สิเอาไปให้ยังนี่หมากดิบเนี่ย
แม่นไป ให้พี่น้องอยู่เวียง
โอ้เพิ่นเอาไปต้อนพี่น้องเพิ่นนะ สิขึ้นเวียงวะนี่เฮ็ดเวียกวะไปเฮ็ดเวียกวะ
แม่น
โอ้มาแต่เวียงบ่ได้นี่นะ อ่ะบ่รบกวนเวลาเพิ่นแล้วนะ ขอบใจเด้อ เดี๋ยวบ่าวจันซื้อน้ำก่อน นี่ร้านค้าเพิ่นก็จะมีของขายเนาะเพจอ่าอุปโภคบริโภคเนี่ยเนาะ ซื้อเครื่องแน่ <laughs> ขออนุญาตถ่ายคลิปเลยเด้อ
เจ้า เป็นหยัง
มีน้ำปะ
น้ำหยัง
น้ำเปล่าน้ำทาน
น้ำดื่มบ่
แม่นแม่น
เอาตุกน้อยหรือตุกใหญ่
เอาตุ้งน้อยแหละ นี่ อะไรขายของผู้งามขนาดเลย <laughs>
มาที่ใส่เนี่ย
มาแต่บ้านฮะ เท่าไหร่
ห้าพัน
ฮะ เออเอา YouTube นั่นแหละ <laughs> เท่าไหร่ก็
ห้าพัน
อ่ะ ขอบใจ
จ้าจ้า
อ่ะให้บ่าวจันซื้อน้ำแล้วทุกคนเนาะ ห้าพันกีบเนาะทุกคนเนาะนี่ร้านเพิ่นก็จะมี ของขายหลายอย่างเนาะเครื่องไซส์ของซอยเนาะ เอามาหาไม่เท่าเนาะเรากำลังเฮ็ดอย่างนี้ สวัสดีไม่เท่า เฮ็ดหยังเนี่ย
เช็คตัวมัน
ขอถาม ถามไทยนะ เออกำลังจักโต๊ะเนาะเฮ็ดหยังนี่จักเฮ็ดหยังนี่
ตกตะกะเช็คตัว
จักโต๊ะ
มันทั่วตะกะ
มัด เออมัดกามัดหัวเนาะ
ทั่วกะ
อืม กำลังเอาวะหรือเอาแล้วตะกาฮะ
ยัง
ยังบ่เอาเนาะ ก็เจ้าเอาแห้งเนาะอยู่นี่ละ
น้องเหี้ยลูก
เอาแบบขัวแบบแห้งเนาะ
หัว ผมเอา
นี่แหละเนาะเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นว่างเพิ่นก็ จักตอกจักหยังท่าลูกท่าหลานเนาะทุกคนเนาะนี่ ลูกหลานก็ไปไปหน้าพุ่นแหละนะ
หน้า
เออ นี่เนาะเฮือนซานเพิ่นก็จะเป็นทรง อ่า ทรงไม้ทรงเก่าเนาะโบราณแต่ว่า อ่าอุดมไปด้วยความสุขความสบายเนาะทุกคนเนาะวิถีชีวิตแบบนี้ บ่าวจันก็ เฮือนบ่าวจันสมัยก่อนก็เป็นแบบนี้แหละเนาะเฮือนไม้เฮือนเสียอย่างซี้แหละเนาะทุกคน มีรถไถไว้ในเฮือนเนาะหลังเฮือนไปนั่นก็จะมีเล้าเข้า ผู้สาวยังแม่นม่วงไปแล้วเลย
อืม อย่าเอาอายกล้อง
เบิ่งหน้าผู้สาวก็คักกันนะ
อายกล้องวะ
โอ้ยงามปานนี้อายให้หยังอะ แล้วบัดนี้ผู้บ่าวถามเท็ดๆเลยเลยเนี่ย
อาย
ขอเบอร์ผู้สาวขอเบอร์ผู้สาวเลยเลย <laughs> ม่วงนะ
อ๋อยายมานี่เลย
อ่ะเดี๋ยวบ่าวจันจะพาทุกคนขอบใจเด้อหาเลาะไปอีกก่อน เดี๋ยวบ่าวจันจะพาทุกคนทัวร์ อ่าภายในหมู่บ้านเนาะ แต่ละเฮือนแต่ละหลังก็จะมี เล้าเข้าอันนี้จะเป็นเล้าเข้าเนาะทุกคน จะเป็นทรงไม้แน่นหนาเลยอย่างดีเลยนะเฮ็ดแบบ แน่นหนาถาวรเลย ได้ ได้หลายปีกุ้มได้หลายปีว่าซั่นซะ นี่ หมู่บ้านเพิ่นจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะเท่าที่ บ่าวจันสังเกตเบิ่งเฮือนแต่ละหลังเนาะ จะเป็นระเบียบเฮือนสร้างให้เจ้าเนี่ย นี่ ใต้ตารางก็จะเป็นของฟืนกองโหลเป็นบ้างเป็นสัตว์เป็นส่วนเนาะทุกคนเนาะ แต่ละเฮือนจะมีฟืนมีโหลนะทุกคนเนี่ยฟืนเป็นระเบียบเหี่ยมห้อยไว้ใส่ยามฝนยามลงไห้ลงนา ไม่เท่านี้มาแต่ให้แต่หน้าแล้วนี่ สวัสดีมาใส่ไหม มาแต่หน้าเนาะนี่มันมาแต่หน้าเลยนะแบกเสียมแบกถงมาแล้วนี่ <laughs> นี่เราทุกคนเนาะตกค่ำลงแรงกะออกให้ออกสวนแล้วก็ พากันหลั่งไหลกันเข้ามา เข้ามาให้มาหน้าเนาะทุกคนเนาะนี่ ทรงเฮือนเพิ่นแต่ละหลังนี่งามเลยทุกคนนะ สะอาดงามตาเนาะหมู่บ้านนี่ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ว่า เป็นระเบียบเรียบร้อยทุกคนในเท่าที่บ่าวจัน สังเกตเบิ่งเนาะนี่น้องน้อยนางเล่นนะ นี่กินกันแล้วมากินนะขอกินนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก อ่ะ โอ้เฮือนซานนี่เพิ่นเนาะ ทุกคนสังเกตไปนำกันเนาะสังเกตไปกับบ่าวจันเนาะแต่ละเฮือนเนี่ยจะมีฟืนเนาะทุกคนเนาะสังเกตเบิ่งเลยเนาะ นี่ จะมีห่มไม้ห่มตอกเนาะที่อยู่ เฮือนซานเพิ่นเนาะ ความร่มรื่นซุ่มซุ่มเย็นเนาะ อ่าตอนนี้บ่าวจันเลาะออกมา เอ่อขอบขอบบ้านหรือว่า ซานบ้านแล้วเนาะออก เลยออกมาก็จะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนา นี่ท่านผู้ชม นี่วิวทิวทัศน์ โอ้ยบ่อยากบรรยายเลยบ่าวจันก็บ่จักจะบรรยายให้ท่านผู้ชมเข้าใจเนาะก็ ให้ภาพมันบรรยายกันเองก็แล้วกันเนาะนี่ หมู่บ้านเพิ่นเนาะที่ว่า อยู่ท่ามกลางหุบเขาเลยก็ว่าได้นี่อ้อมรอบเลยได้ทุกคนเนี่ย หัวสวนเพิ่นสิงามเป็นระเบียบ เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะนี่อันนี้ เอ่อบ่าวจันบ่แน่ใจว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ เพิ่นจะหว่านกล้าบ่หรือจั่งใดเนาะนี่ เพิ่นจะไถจะอิหยังคาดไว้เรียบร้อยแล้วเนาะนี่ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของบ้านบงเนาะทุกคนเนาะ บ่าวจันได้มาเยี่ยมมาชมแล้วก็พาทุกคนมาเยี่ยมชมนำกันก็ถือว่าเป็นบ้านที่ว่า เอ่อ เอ่อใช้การเฮ็ดนาหรือว่าการเกษตรเลี้ยงสัตว์เนาะบ่าวจันสังเกตเบิ่งงัวควายมันจะหลายหลายแล้วก็เพิ่นจะเฮ็ดนานานี่จะอ้ออยู่อ้อมบ้านเลยท่านผู้ชมเอ้ย เพิ่นจะใช้ ใช้ทางการเลี้ยงสัตว์ การปลูกพืชปลูกฝังเนาะเลี้ยงชีพเนาะทุกคนเนาะ หมู่บ้านเพิ่นจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยคือบ่าวจันว่าแหละเนาะ อ่ะไปติดตามรับชมกันต่อไปอีก หมู่บ้านเพิ่นก็จะค่อนข้าง กว้างอยู่เนาะแล้วก็เรือนซานเพิ่นจะอยู่แบบติดๆกันเลย ติดๆกันแล้วก็แบ่งเขตแบ่งส่วนกันชัดเจนเนาะ หัวแต่ละเรือนนี่ส่วนหลายเพิ่นจะอ่า บังด้วยฝากระแตะ ฝาไม้เนาะนี่แต่ละซอกแต่ละซอย นี่ อ่ะเลาะเข้ามาทางในก็จะเป็น ซอยเรือนเนาะใกล้ๆที่ๆกันเลยทุกคน ปลูกผักเนาะใส่ยางรถนี่ประยุกต์ใช้ทุกคนเนี่ย ประยุกต์ใช้ใช้สอยอุปกรณ์ที่เหลือใช้เนาะเอามา สร้างให้มันเกิดประโยชน์ หมู่บ้านมันจะเป็นซอกซอยอย่างซี้เนาะ หลังคาแต่ละเฮือนจะมีเล้าเข้า เป็นของตัวเองครับ ไม่เท่านี้เรากำลังเห็นยัง
ไปจำมือหัน
สบายดีไม่เท่า เห็นยังเนี่ย <laughs> ก็
ชักตอก
จักตอก
ชักตอกอันนั้นมันหัวกะ
เออจักตอกมันหัวกาไม่เท่า จักไว้บ่เลยยังไม่ได้เอาบ่เอาแล้วบ่กะ
ยัง
ยังเนาะยังทาน้ำอยู่เนาะ
เอ้
ยังบ่มีน้ำนะ
จับเห็ดปลาไว้
เอ่อจักปะไว้
เตรียมไว้
เออหมู่บ้านเพื่อนเนี่ยเนาะแต่ละเฮือนแต่ละหลังจะมีต้นไม้ ต้นม่วงนะท่านผู้ชม วิว หลังเขา เพิ่นมาแต่ไสเนี่ย มันจะให้มาแต่หน้าได้เนาะ ยามแรงๆกำลังไหลมาแต่หน้าเลยทุกคนเนี่ยชาวบ้านเนี่ย สวัสดี <laughs> มาแต่หน้าวะ เอาก้า เอาละเอาว่านนะวะเอาแห้งครับวะ เออนี่ท่านผู้ชม เพิ่นมาแต่หน้าเนาะนี่ เนี่ยอุปกรณ์มันจะมีขาดมีไถเนาะเพิ่นไปเอาก้ามาทุกคนเนี่ยเอาแบบแห้งเอาแบบผงเลยนะ <laughs> เออ โอ้งัวน้อยนี่งัวนี่บ่ปล่อยแล้วงัวน้อยสงสัยลูกยังน้อยแล้วเพิ่นบ่ปล่อยอันนี้ คอกงัวนี่คอกงัวเราจะเลี้ยงสัตว์เนาะเป็นหลักเลี้ยงสัตว์แล้วก็ปลูกฝังเนี่ยเนาะปลูกข้าวปลูกป่าเนี่ยเนาะนี่ หากินปลูกผัก แล้วก็หากินตามธรรมชาติแถวบ้านนี่ก็หากินตามธรรมชาติตามห้วยห้องคลองบึงเนี่ยเนาะ ฮะ โอ้นี่เพิ่นกำลังสร้างอย่างนี้เนาะยังบ่แล้วเนี่ย สร้างเล้าบ่นี่ เพราะว่าที่เขาเฮ็ดหัวดีอันนี้ก็เพื่อกัน กันหมูกันไก่เนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า บ้านเพิ่นถือว่า ยังเลี้ยงสัตว์อยู่เลี้ยงหลายเลยแหละงัวควายก็ยังหลายเลยนี่ โอ้ซอยนี้จะค่อนข้างจะจะไปยากหน่อยนึงเนาะ อ่ะเดี๋ยวบ่าวจันจะไปเนี่ย โอ้ยสิผมพลาดตกหนองซะบ่เนาะ โอ้ตะเวนกำลังตกดิน สบายดี <laughs> มาแต่สาย เออเก็บอิหยังอ่ะนะแม่หยังอ่ะนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอาไว้ใส่หยังใส่แกงวะ แม่หยังนี่
เอาไปเกียนลงไหม
คืออิหยังกระเดือกระเดาแม่นบอกกระเดือ
อยากอีห้อยอีห้อยลาย
เออเอิ้นบ่คือกันแน่นะ มันกำลังไปใส่แกงนะมันมาแต่เฮือน ฮะขอบใจขอบใจ โอ้เลาะมาทางนี้ก็แม่นมะม่วงคือกัน ท่านผู้ชมเลย มะม่วงสุกเนาะยามนี้นะมะม่วงเริ่มสุกสุกหลาย สบายดีเฮ็ดหยังนี่พากันเอาม่วงวะ <laughs> โอ้พากันแม่นมะม่วงผมมีก็ต้องเกาะคักแน่เด้ หมูเกาะลงมาก็ บ่ทันกับหมูกินน้ำเนาะนี่นะ <laughs> บ่ว่าแต่คนได้กินเนาะตกลงมาถึงพื้นถึงหยังกะ จ้าเอ <laughs> หลานน้อยอยากเบิ่งเนาะนี่ บ่บ่ไปหยังบ่ไปหยังขอบใจขอบใจ อ่ะเพิ่นเอามะม่วงให้เนาะน้ำใจแต่บ่จัดก็ อ่าบ่ได้ถือไว้เนาะเพราะว่ายังเดินทางเมื่ออีกเนาะ เอาไปก็เด้อขอบใจ โอ้นี่มันอย่างไงลักหัวบ่เลยจังใดนี่ น่าจะเป็นลักหัวเนาะแหลมบ่แม่นฟืนเนาะ อ้าฟืนหลายอีหลีพุทางใต้ตารางเพิ่น มีแต่ฟืน เป็นระเบียบเลยทุกคนเนี่ย เฮือนซานบ้านซ่องเพิ่นนี่เป็นระเบียบเลย เบิ่งแล้วเป็นระบบระบบระเบียบสะอาดงามตานะ มีหัวมีซอยอย่างคักแน่หนทางก็แบบ ชัดเจนเนาะ แต่ละซอยแต่ว่า แต่ว่าทุกคนสังเกตบ่บ้านเพิ่นนี่จะมีซอกซอยหลายซอย หนทางจะเป็นซอกเป็นซอยหลายนะ บ้านเพิ่นก็ค่อนข้างจะใหญ่เติบเนาะ ประมาณ ระเบิดจันทร์มาประมาณเจ็ดสิบปลายหลังคาถึงแปดสิบพู้นแหละเนาะ แต่เฮือนซานบ้านซ่องเพิ่นจะอยู่ใกล้ๆกันเลยติดๆกันเลย มีเพียงนี่แหละหนทางแหละเป็น อ่าช่องว่าง ของหนทางเนาะ อ๋อบ่าวจันก็เลาะเริ่มเหาะบ้านแล้วเนาะมา อ่าประจบเหมาะเอ่อ หนทางที่บ่าวจันเข้าไปละ นี่เพิ่นมาแต่ให้แต่หน้าแหละทุกคนเอ้ยยามแรงแล้ว ตกค่ำลงแรงแล้วมาแต่ให้แต่หน้าสบายดี <laughs> โอ้สมกรุ๊ปหลายแท้ผู้เดียวเนี่ย ผู้เดียวมันจะใส่กรุ๊ปหลายแท้
ผู้มาจะนา
<laughs> เออ เพิ่นมาแต่หน้านะ เอื้อยมันก็มาแต่หน้าคือกัน โอ้เด็กน้อยมันเล่นอย่างเงี้ย ไปเบิ่งก่อน สวัสดี <laughs> พากันเล่นยังครับ <laughs> เล่นยัง ฮะเล่นไอ้เบิ่งเนี่ย เออ นี่เล่นไอ้นี่ยังเอิ้นยังเจ้าเอิ้นยังไงเนี่ย
ปี
มักบี้วะเนี่ย เล่นมักตะบี้ตะแมวนะทุกคนนะ ตอนยังน้อยบ่จันก็เล่นคือกันนะ
มาเว้ยนะ
โอ้
แล้วคุยมาเว้ย มาคุยจะเอามึง
อ่ายังน้อยอยู่นะยังยังบ่ฮู้เวีย
มาดู
นี่ มีการคืบการคีบอีกได้นี่ เรียบร้อยอ่าได้เลย นะเอานั่นดิซะบ่เห็นหยังเลยนะ
มาเลย
ยังโยนให้ลงขุมบ่เนี่ย
โอ้ ถึงเดียวละ
ไปใกล้คุมไปก่อนวะเออนั่นนี่ใด
ตาหน้าดิ
ฮะ ฮะ
เออมึงหรอวะ
คืบขี้รักบ่นี่
ไปกันเอาลูก
เอ๊ะนี่
ยืมยืมยืม ตรงไหนยืมจกมากล่ะ
นี่ท่านผู้ชมเป็นการละเล่นของเด็กน้อยนะสมัยว่าจันวัยน้อยวัยเด็กอะคือกันเนาะเล่นประมาณแบบนี้แหละ
เอ้ยคือจะไปหาเนี่ย เอาอ่อนก้อนหินนะ
เกลือใกล้แล้วบ่เนี่ยยังบ่ นี่มันท่ากินแล้วนี่ นี่มันตามหลังมานี่เอาเมื่อซะบ่เนี่ย <laughs> หุ่มเลย มันคิดว่าบ่าวจันเป็นเจ้าของนะเนี่ย ตามบ่าวจันมาเลยนะ นี่จะเป็นทางบ่าวจันเข้ามานะ นี่หมู่บ้าน กลางหุบเขาทุกคนเลยแต่บ้านเพิ่นกับไฟฟ้าเข้าถึงเลยนะ น้ำใสน้ำซอยก็มีครบหมดละ นี่ นี่ก็เป็นวัด วัดวาอารามศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านเนาะถือศาสนาพุทธทุกคนเลย บ่อนธรรมะธรรมโม นี่บ่าวจันจะบ่ได้เข้าไปเนาะ อ้อมรอบบ้านเนี่ยชื่อว่ามีแต่ภูเขาภูผาเลยทุกคน ก็มีแต่ทางเข้ามาที่ว่าเป็นห้อมทางเข้ามาเนาะ เอาทุกคนเป็นจะได้คลิปอ่า เลาะทัวร์หมู่บ้านกลางหุบเขาเนาะก็คือบ้านบง บ่าวจันพาทุกคนมาเที่ยวมาชมนำกันเนาะเป็นจังใดก็ลองคอมเมนต์เข้ามาทักทายสบายดีบ่าวจันเด้อเข้ามาเยี่ยมชมบ่าวจัน ขอฝากช่องน้อยๆในอ้อมอกอ้อมใจท่านผู้ชมหน่อยเนาะอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจันเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆอีกเด้อทุกคนเด้อขอขอขอบใจหลายๆ